สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยก็พามาสรุปแนวทางในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ก็ถือว่ามีเลขเข้านะครับ ก็หลายท่านหลายอาจารย์อยู่นะครับเนาะ นะครับ เลขออก 00 นะครับ กับ 51 เนาะพี่น้องเนาะ สามตัวคือ 700 นะครับ เลขท้ายสองตัวกับ 51 นะครับ เลขออกบ่งามปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็ยังสามารถหามาให้พี่น้องให้เขาจนได้นะครับ สำหรับหมอรวยนะครับ ก็ถือว่าผู้ใดบ่ได้ซื้อนำอาจารย์อ้วน ถือว่าเสียดายนะครับ เป็นเลขภูมิเจ้าที่นะครับ เพิ่นบอกมาถึงสองงวดแล้วนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สองพี่น้อง เพิ่นว่าภูมิเจ้าที่แต่เก่าเพิ่นให้อยู่ประมาณ 5 ถึง 7 งวดนะครับ งวดนี้เพิ่นก็บอกว่า 02 โตนะครับ หมอรวยก็ลงให้ 00 กับ 02 นะครับ สำหรับเลขพระอาจารย์อ้วนนะครับ เดี๋ยวหมอรวยตามให้คือเก่าเด้อนะครับ พระอาจารย์ว่ารอก่อนนะครับ เลขภูมิเจ้าที่ต้องให้ภูมิเพิ่นมาบอกนะครับ ภูมิเพิ่นมาบอกหมอรวยก็สิรีบลงให้ทันทีนะครับ สำหรับเลขหลวงตาอ้วนเนาะนะครับ สุดยอดเลยนะครับหลวงตานะครับ ให้บ่หลายตัวนะครับ หลวงตาบอกว่าเลขเพิ่นบ่หลายตัวนะครับ เป็นเลขภูมิ งวดก่อนหน้านั้นเพิ่นก็มาเขียนให้ 23 ตรงๆเลยนะครับ ก็พอได้ยินข่าวก็เลยไปตามให้ในงวดนี้นะครับ มีเอฟซีก็ทักอยู่ว่างวดก่อนคือบ่ให้แน่เนาะ งวด 3 งวด 23 นะครับ หมอรวยก็เพิ่งจะได้ยินข่าวนะครับ ก็เลยเพิ่งตามมาให้นะครับ แล้วก็มีน้องบีมเด้อพี่น้องนะครับ น้องบีมนี่เข้าสองงวดซ้อนแล้วนะครับ น้องบีมเข้าสองงวดซ้อนแล้วเด้อนะครับ ให้แต่ต่องวดเลยนะครับ 00 นี่นะครับ น้องบีมนะครับ ที่ว่าฝันว่าเห็นเลขอยู่ใต้ท้องงูนะครับ เป็นเลขสามตัว 576 นะครับ หมอรวยตัด 79 ให้กับเขานะครับ แล้วก็เลยสอบเพิ่นไปต่อนะครับ เพิ่นเลยบอกว่าอีก 2,000 ปีจะกลับมานะครับ หมอรวย เอ้า บ่แม่นเขาเจ้าบอกเลขงวดต่อไปว่านะครับ ก็เลยลงให้ 20 กับ 00 เด้อนะครับ แต่เขาอีหลีนะครับ น้องบีมเข้าสองงวดซ้อนนะครับ เดี๋ยวตามต่อพี่น้องงวดสามนะครับ แล้วก็มีน้าหนิงเด้อพี่น้องนะครับ เด็กวัด วัดป่านะครับ เด็กวัดวัดป่านะครับ เลขผีบอกนะครับ บอก 150 พี่น้องเอ้ยนะครับ ออก มื้อลงไปก็ออก 50 ลาวนะครับ เลข 15 ยังมาออกรัฐบาลไทยอีกพี่น้องนะครับ เลขผีโสกันในป่าช้านะครับ เลขน้าหนิงนะ หมอรวยตามอีกเด้อนะครับ สำหรับน้าหนิงนะครับ เด็กวัด เด็กโยมอุปัฏฐากวัดนะครับเนาะ กวาดลานวัดซอยหลวงตาแล้วนะครับ ได้ยินเสียงผีคุยกันนะครับ ว่าเลขจะออก 150 ออกอีหลีนะครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับน้าหนิงเนาะนะครับ ส่วนเลขลุงจานนะครับ หมอรวยต้องขอโทษขออภัยนำจักหน่อยเด้อนะครับ มื้อสุดท้ายหมอรวยเพิ่นมานะครับ ควงกะนะครับ ให้พี่น้องเพิ่นนะครับ ทางลูกศิษย์ลูกน้องเพิ่นนี่แหละนะครับ อยู่ในโรงงานนี่แหละ เดี๋ยวมา 4 โมงไป 5 โมงนะครับ หมอรวยก็เลยตัดคลิป เป็นคลิปสั้นลงให้แทนนะครับ เลข 1551 ผู้ใดเห็นคลิปสั้นก็คงจะได้แนวทางนำลุงจานนะ 1551 เลยนะครับ งวดนี้เพิ่นว่าจะให้แต่ต่อ จะให้ไวๆนะครับ แต่ว่าหมอรวยลงไปแล้วเด้อนะครับ คลิปของลุงจานนะครับ ให้ไปแล้ว เป็นชุดล่างนะครับ ที่เข้ามาสองงวดซ้อนนะครับ ปล่อยไปแล้วเด้อนะครับ เข้าไปติดตามรับชมนะครับ สำหรับเลขลุงจานนะครับ เลขแม่ติ๋มฝันว่าช้างกอดฟางฮัดทั้งได้กบนะครับ ไปออกอายุเพิ่นเด้อนะครับเนี่ยนะครับ 2511 นะครับ ออก 51 เด้อนะครับ สำหรับแม่ติ๋มเฮานะครับ เพิ่นฝันดีอยู่นะครับ แต่มันบ่ออกช้างเนาะ ไปออกอายุเนาะนะครับ สำหรับแม่ติ๋ม แล้วก็มีนะครับ รู้สึกว่าแม่เขียวน้อยนะ จะลงเลขลาวว่าวันนั้นนะครับ ให้จำบ่ผิดหมอรวยลงให้ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านแม่เฒ่านะครับ 100 นะครับ ก็เสียดายเนาะ ไปลงลาวนะครับ มันมาออกไทยนะครับ สำหรับเลขแม่เขียวน้อยเป็นเลขน้องสาวเพิ่นฝันนะครับ หมอรวยลงเลขลาวให้นะครับ ก็เสียดายนะครับ มาออกรัฐบาลไทยนะครับ 00 ก็มีแม่เพี้ยนนะครับ ผู้เขาใกล้เคียงเนาะนะครับ มีใกล้เคียงนะครับอันนี้ ก็สิมีแม่เพี้ยนนะครับ ให้ 16 นะครับ ให้ 16 เลขออก 51 เนาะนะครับ 61 51 นี่แหละนะครับ แม่เพี้ยนให้ทั้งสองคลิปเด้อนะครับ แม่เพี้ยนเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ นอกจากยังเน้น 1661 นะครับเนาะ นะครับ ก็ออก 51 นะครับ ใกล้เคียงอยู่นะครับ สำหรับแม่เพี้ยน ให้สองคลิปนะครับ บ่คิดว่าจะลงแต้มเนาะ ธรรมดาให้เกี่ยวกับผีก็ลงแต้มก็ได้เนาะ หมอรวยบ่ได้ลงให้ อาจารย์ลมโพให้ 41 พี่น้อง ออก 51 นะครับ ของอาจารย์ลมโพ แม่ไพ่นะครับ ก็มีเลขแม่ไพ่ให้ 14 นะครับ ให้ 14 ออก 51 พี่น้องนะครับ 41 51 นะครับ แต่ว่า 42 เพิ่นนี่ออกลาวถึงสามมื้อนะครับ มื้อแรกก็ออก 23 แล้วก็ออก 24 แล้วมื้อรัฐบาลไทยออกยังมาออก 24 นะครับ เดี๋ยวหมอรวยไปตามให้เด้อพี่น้อง ฝันต่องวดแม่ไพ่ หาเฮาได้เลขเพื่อนบ้านเนาะนะครับ ผู้ใดมักเพื่อนบ้านก็ตามแม่ไพ่ดีๆเด้อนะครับ สำหรับแม่ไพ่ เลขเพื่อนบ้านเพิ่นนะครับ ถือว่าแม่นนะครับเนาะ แม่ติ๋มโค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับ ให้ 1441 นะครับ เลขออก 51 นะครับ 15 51 แล้วก็มีแม่หลุย 16 พี่น้อง ออก 51 นะครับ ก็เลขใกล้เคียงเนาะ 15 16 นะครับเนาะ แล้วมีเลขน่าสนใจนะครับ เลขน่าสนใจจักหน่อยนะครับ แต่ว่าบ่นั่นปานใดนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงเนาะ ยังนำเอาให้มื้อก่อนเลขออกมื้อหนึ่งนะครับ 257 นะครับ 7 กับ 1 ก็ตัวเดียวกันนะครับ ลุงเมานะครับ เลขหมอรวยก็ขอโทษขออภัยหลายนะครับ ในงวดนี้หมอรวยบ่เข้านะครับ แต่ว่าในคลิปหมอรวยบอกอยู่ฝันว่าถ่ายน้ำมันเครื่องรถนะครับ ทะเบียนรถก็ 5171 นะครับ ฝันหน่อยๆ พี่น้อง ฝันบ่หลาย ฝันบ่แจ้งปานใดนะครับ ก็เลยบ่มั่นใจว่าจะออกบ่ออกนะครับ แต่ว่าก็ยังออกทะเบียนรถหมอรวย เพราะว่าฝันต่องวดนี่ฝันเกี่ยวกับพ่ออยู่บ้านหลังเก่าเนาะ บัดฟ้าฝันเห็นเก่าเนี่ย มันก็ตัดมาฝันเห็นรถถ่ายน้ำมันเครื่องนี่แหละพี่น้องนะครับ เฮาก็บ่คิดว่ามันจะมาออก 51 อีก เพราะว่ามันเพิ่งออกไป หมอรวยตีโจทย์บ่แตก ขอโทษขออภัยหลายนะครับ บ่ได้ เลยบ่ได้มีโชคกันนะครับ สำหรับในทางความฝันของหมอรวยนะครับ เลขพอลี่ก็ออกลาวพี่น้องนะครับ ฝันเห็นทองนะ 124 นะครับ นี่นะครับ 124 ออกลาวพี่น้องนะครับ ของแม่ไพ่ แม่ตุ๊ก็ออกลาวกันนะครับ ออกถึงสองมื้อนะครับ แม่เขียวน้อยพี่น้องนะครับ ออกลาวนะครับ นะครับ ออกลาวดีๆ นะครับ เดี๋ยวตามใหม่เด้อพี่น้อง สำหรับผู้ฝันเลขออกลาวดีๆ นะครับ ก็อย่าฝากติดตามหมอรวยแน่นะครับ เลขหมอรวยส่วนใหญ่จะเป็นเลขที่ถ่ายสดๆ นะครับ บ่ค่อยถ่ายหลายมื้อเนาะ บ่ได้ถ่าย 10 กว่าคลิปแล้วมาทยอยลงเนาะ หมอรวยจะส่วนใหญ่จะถ่ายมื้อต่อมื้อนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดเล่นเพื่อนบ้าน เล่นเลขเพื่อนบ้านนี่สามารถเอาไปซื้อได้นะครับ ฝันดีๆ ผู้ใดมักนำก็ซื้อนะครับ เลขเพื่อนบ้าน เพราะว่าทางหมอรวยนี่ก็ส่วนใหญ่บ่ได้เก็บคลิปไว้หลายมื้อนะครับ หาเลขบ่เก่งว่าง่ายแต่ไปนะครับเนาะ ส่วนใหญ่ได้เป็นมื้อต่อมื้อล่ะ ให้ค้างก็บ่เกินมื้อหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่เป็นจังซั่นนะครับ สำหรับคลิปหมอรวย เอา ผู้ใดอยากให้กำลังใจอาจารย์ท่านใดนะครับ ก็สามารถติดต่อหมอรวยมาได้เด้อนะครับ เดี๋ยวหมอรวยขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ ก็มีนะครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ แล้วไอดีไลน์นะครับ อยากซอยอาจารย์อ้วนนะครับ อยากซอยพระอาจารย์อ้วนในน้ำปานะ หรืออยากจะให้อาจารย์ท่านใดนะครับ ให้กำลังใจอาจารย์ท่านใด ก็ติดต่อหมอรวยมาเด้อนะครับ เดี๋ยวหมอรวยจะนำส่งถึงมือทุกท่านทุกอาจารย์นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมนะครับ เอา สมสันแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ